เตรียมราง เตรียมขา เอาขามาร์ค เอาขาขึ้นทาบนะครับ แล้วก็ mark ไป ดินสอ ขีดไว้ เมื่อ mark ขาเรียบร้อยแล้ว เอาสว่านเตรียมเจาะ ใช้ถุงรองก่อนนะครับ ฝุ่นจะได้ไม่กระจาย ขั้นตอนต่อไปใส่พุก ใส่ขาเข้าไป ตะขอเกี่ยวสายรวบ ใส่รางผ้าม่าน เมื่อใส่รางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเอาผ้ามาแขวนครับ
เราอยู่ริมสุดนะ อยู่ริมสุดเลยหนึ่งแปด
แขวนผ้าครับตอนนี้ เมื่อใส่ผ้าม่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป รีดไอน้ำหน่อย เพื่อให้ผ้า ทรงตัว และไม่ยับครับ ศุภาลัยสถานีรถไฟฟ้าภาษีเจริญ วันนี้เรามาติดตั้งผ้าม่านกันที่นี่นะครับ เมื่อรีดเสร็จแล้วนะครับ รูปทรงที่ได้จะออกมาแบบนี้ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูผลงานกัน นี้ที่คอนโดศุภาลัย ภาษีเจริญ นะครับ เป็น สองห้องนอน หนึ่งห้องนั่งเล่น เรียบร้อยแล้วครับ